ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลย Powerpay Powerful Payment นะครับเพจเติมเกมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดมา ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับการันตีเลยนะครับว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็มี Facebook นะครับ Powerpay แอดไลน์ Powerpay นะครับเพื่อนๆ อ่ามาดูวิธีการเติมบ้างนะครับก็หนึ่งครับทักแชทไปหา Powerpay สอง พิมพ์ว่าเติมเกมนะครับระบบจะส่งปุ่มราคาให้ สาม กดปุ่มร้านค้าแล้วเลือกเกมที่ต้องการเติม สี่ เลือกราคาไอเทมหรือโปรโมชั่น ห้า เลือกเสร็จแล้วกดตรงรถเข็นสั่งของได้เลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว bleach เทพมรณะทุกคนนะครับก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้อย่างที่ปกคลิปได้บอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะมาแจกโค้ดเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่ก่อนจะไปรับรหัสโค้ดเนี่ย ผมจะไปแนะนำอีเวนต์นี้ก่อนครับอ่าอีเวนต์เจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรอะเทศกาลหน้าร้อนหรือเปล่า <laughs> เออเทศกาลหน้าร้อนนะครับก็ ส่วนข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ไปทำกันให้เรียบร้อยนะครับเหลือระยะเวลาอีกสองวันนะฮะนี่ตรงนี้ผมก็ยังทำไม่หมดเลยนะครับ <laughs> เออเนี่ยเพื่อนๆก็ไปทำกันแล้วมันได้ไอติมไปเปิดสุ่มกาชาปองได้นะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับผมมีเพจมาแนะนำนะครับก็คือเพจนี้เลยครับ Powerpay นะครับเพื่อนๆรับเติมเกม bleach เนาะยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะครับถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เวลาใกล้จะหมดแล้วอย่าลืมไปเติมไปสุ่มกันนะครับอ่าเหลืออีกสองวันเท่านั้นนะครับเพื่อนๆรีบทำซะนะ เออนี่มีอีเวนต์ตรงนี้ด้วยนะครับก็เก็บให้ครบครับทำ quest ทุกวันนะครับก็จะได้เหรียญโกมาเนาะถ้าครบร้อยอันก็แลกได้เลยนะครับหนึ่งตัวโอ้โหสุดยอดนะครับอีเวนต์นี้ นี่ quest ตรงนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูรหัสแจกโค้ดกันเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมาที่ตั้งค่าครับแล้วก็กรอกโค้ดแรกตรงนี้เลยนะครับเนี่ยพิมพ์ตามผมนะครับ Q ตัวใหญ่นะครับหนึ่ง A ใหญ่ B B ใหญ่นะครับ R ใหญ่ M K O อ่ะแค่นี้กดยืนยันไปครับ เรียบร้อยครับได้หินเศษระดับ เอส เอส อาร์ มาด้วยนะครับแต่ต้องไปสุ่มอีกทีนะฮะว่าจะได้หรือเปล่านะครับ <laughs> เออก็ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับโค้ดก็ ประมาณนี้นะฮะโค้ดวันนี้โค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับถ้ามีโค้ดดีๆมาเพิ่มเนี่ยผมจะรีบเอามาลงช่องอีกนะยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบนะครับสวัสดีครับ